สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ อันนี้เป็นการฝึกควงไม้ สิ่งสำคัญในการควงไม้คืออย่าให้ไม้หล่นออกจากมือนะครับ นิ้วเราต้องพยายามหนีบไม้ให้ได้ และเวลาควงก็ต้องควงให้ครบนิ้ว ตัวนี้สำคัญมากๆ ความเร็วพยายามทำให้มันสม่ำเสมอนะครับ ถ้าหากคุณควงช้ามันก็จะยากนิดนึง เพราะแรงเหวี่ยงมันต้องใช้เยอะ พลังนิ้วต้องมี โดยเฉพาะนิ้วก้อยกับนิ้วนาง หลักการควงมันก็ไม่ได้ยากก็คือหัดควงไปเรื่อยๆ อาจจะหล่นในแรกๆ แต่เมื่อฝึกไปได้ชำนาญ มีความชำนาญ นิ้วเริ่มมีความแข็งแรง มันก็จะได้นานขึ้นนานขึ้นแล้วก็นานขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่าหยุดซ้อมนะครับ ต้องหัดควงทุกวัน พอควงไปแล้วคุณก็จะพบว่านิ้วคุณเริ่มประคองไม้นั้นได้แล้ว เมื่อได้แล้วคุณก็จะสามารถควงลักษณะกองเกิงอะไรได้อีก การควงหรือการฝึกฝนนี่มันไม่มีที่สิ้นสุด มันก็จะสามารถจะต่อยอดแล้วก็จะคิดท่าแปลกๆขึ้นมา ช่วงแรกก็อาจยังไม่ต้องคิดก่อน ทำยังไงก็ได้ อย่าให้ไม้มันหล่นจากมือก็พอครับ ควงไปเรื่อยๆ อย่าให้มันหล่น เมื่อจะหล่นก็ต้องประคองจับมันมาให้ได้นะครับ ต้องฝึกครับ สองสิ่งสำคัญคือต้องฝึกไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะได้มาเองครับ ฝึกไปทีละนิ้วจับไปทีละข้อ ฝึกทีละนิ้วจับไปทีละข้อ ฝึกไปทีละนิ้วจับไปทีละข้อ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่มสปีดหรือจังหวะในการควงให้มันได้สม่ำเสมอ ช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ แต่สิ่งสำคัญอย่าให้มันหล่นจากมือก็แล้วกันนะครับ อย่าให้มันหล่นจากมือนะครับ ถามว่ายากไหม ถ้าควงแล้วไม่ได้ยากนะครับ สนุก แต่ถ้ายังควงไม่ได้เลยครับ เบื่อบางทีท้อเลยนะครับ บางทีมันจะท้อเลย แต่ตอนนี้ก็สนุกสนุกครับ อย่างอาจารย์ศักดิ์ถามว่าได้หรือยังยังครับ เดี๋ยวจวนครับ จวนแล้วครับ เดี๋ยวจะคิดท่าแล้วนะครับ ตอนนี้ เพราะว่ามาเริ่มควงได้แล้ว เราก็จะเริ่มคิดท่าใหม่ๆได้แล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็หยุดด้วยการควงไม้ครับ